แปดสิบเจ็ด ฮ่าจ้า แปดสิบเจ็ดแล้วก็ต้องแปดสิบแปดดิเพื่อน มา มา นี่ไงนี่ไงฮับจ้าจ้าฮับจ้าจ้าหวัดดีเจ้าแอมบูธ <laughs> ครั้งแรกของพี่พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วว่ามันครั้งแรกของพี่แปดสิบเก้าครับผม หกสิบเจ็ด โอ้โห มา มา ตูใช้ไม้กางเขนกางเขนจับแอมบูธแล้วมา เองมา วันนี้แหละโดนนี่ไง ฮะ ฮะ เข้าใจไว้ด้วยอย่ามาห้าวกับข้าเข้าใจไหม ข้าไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก <laughs> ห้าสิบห้าเอาว่ะมาพอดีเลยต้องการตัวอยู่พอดีเลยเจ้าลัสซี่มา ปึ๊บ ปิ้ว <laughs> โดนโดนแล้วล่ะ ลงหลุมไปสิ <laughs> รอมานาน มันใช่เวลาไหมเนี่ยไอ้สคริปต์เดี๋ยวว่าจับแล้วนี่ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเอายิ่งพูดมันยิ่งยุ มันมืดจังวะ เฮ้ย เจ้าอายน้อย เตรียมพร้อมนะอายหนึ่งสอง จับไปเลย <laughs> ลงหลุมไปซะ วิบ วิวหายวิบวับไปกับตาอยู่คานซีมีเฮ้ยโอ้โหนี่มันจอนซีหน้านี่หว่า <laughs> ไม่มาแล้วทีเฮ้ย ตาตา เอา เอาเฮ้ยทำไมมันจับไม่ได้อะมันจับยังไงของมันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอา มันจับยังไงของมันวะมันจับยังไงหรือต้องรอให้มันกัดก่อนเฮ้ย อ้าวเรียบร้อยดิสกีดสกีดฉันรอนายมานานแล้วโอ้โห เวลาจับต้องให้มันกัดหลังก่อนครับผมคือถ้าไปแบบว่าเอาจี้ใส่มันเนี่ยมันไม่ยอมนะผมเออ ห้าสิบเก้า ฮันเน่ไอ้ดูบจะมาเล่นกับข้าเหรอห้าสิบเก้าแล้วต้องหกสิบแต่เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเปิดหกสิบไว้ ฮัจ้าดูบเอ็งคิดจะเล่นกับข้าเหรอข้านับเลขมาเว้ยขอโทษด้วย จงไปสู่สุคติ เอา เอา อะไร <laughs> อะไรวะ มันเอาแต่ไม้กางเขนไปเมื่อกี้เห็นตัวพี่ไหมตัวพี่เดินไปเฉยเลย <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยสกีดมันอะไรของมันเอ้ยเอาไอ้โอ้โห ไอ้ดูไม่ได้จะมาจับเอง ตั้งใจมาจับตะกี้นะมันเอาไม้กางเขนไปเฉยวะ <laughs> สามสิบสี่มา มาเจอกันซะหน่อยสิเจ้าสี <laughs> โดนแน่ฉันถือไม้กางเขนมาเองโดนแน่ ถึงก็ต้องเอาไม้กางเขนไปฝากชั้นร้อยก่อนเลยนะถึงจะกลับมาเนี่ย <laughs> เออไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีไม้กางเขนครับผม จับมาเนี่ยจับตัวแรกเลยเอาตัวนี้แหละมามาเข้ามา เข้ามาเลยจุดสี <laughs> ฮ่ามาดิมาดิวิ่งไล่สิเดี๋ยวฉันกินยาหนีนะ มาไกลจะหมดแล้วล่ะ ปึ๊บพร้อมวิ่งอันแน่มีล้มมีล้มเอ้ย มันวิ่งทันได้ยังไงวะเฮ้ยไอ้ซีกอะไรเนี่ยมา มุดขึ้นมามุดขึ้นมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปจับแขนเจ้าซีกกันนะผมไม่รู้ว่ามันจะจับได้ไหมต้องลองดูครับผมจริงๆตั้งแต่วิ่งมาเนี่ยไม่เคยโดนแขนมาจับเลยนะ แต่เห็นมันมีแขนยืดๆเห็นไหมมันอาจจะโดนจับได้ครับผมต้องลองดู โอเคมา ยังไม่ถึงอีกเหรอวะ <laughs> วิ่งหลายรอบเนี่ย นี่ไงแขนมัน เว็บ เอา โอ้โห โอ้มันจับไม่ได้นะผมทุกคนมันดึงดึงพี่ไปกินเลยอะ เรียบร้อยนะผมถ้าเกิดเอาไม้กางเขนไปจับแขนซีกอย่าหาทำนะฮะ <laughs> มาเจอกันแล้วหน่อยฟิกเกอร์ มาสิ นี่ไม้กางเขนจับไปสิ <laughs> สมน้ำหน้าแกมาเล่าสมน้ำหน้าแกมาเล่า ไปเว้ยไปเว้ย โอ้ยมันจับนานอยู่นะ หายละ ที่หายละ หมดแต่ยืนดูมัน ปลดล็อก เดี๋ยวรอดูครับผมเดี๋ยวให้เจ้าฟิกเกอร์มันขึ้นมานะ ตอนนี้เราเปิดประตูได้แล้วผมเดี๋ยวฟิกเกอร์มันจะวิ่งมาหาเลย เออถ้าเกิดเราเปิดประตูได้มันวิ่งมาแน่นอนครับผม เร็ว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 นี่นี่นี่มุมนี้แล้วเราจะวิ่งเสียบเข้าไปในห้องเลยเออ อาจารย์ เอา เอาทำไมมันลงไปอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเดินเหมือนปกติอยู่เลยวะจริงๆมันต้องไล่แล้วนะผมถ้าเราเปิดประตู หรือว่าโอ้พี่ยังไม่ได้มันปลดล็อกกุญแจแต่ยังไม่ได้เปิดประตูนั่นไง ต้องเปิดประตูครับผม นี่แต่เรายังไม่เข้านะเดี๋ยวมันจะวิ่งแบบ พลดพลาดเลยครับผมมันจะหงุดหงิดนะอารมณ์ฉุนเฉียว <laughs> ให้มันวิ่งไล่เราอันน่ามันไปประตูแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ออกนะผมเดี๋ยวดูมันจะวิ่งไล่ ฮะจ้าฮะจ้าอันน่าเรียบร้อยฟิกเกอร์ bye bye นะฟิกเกอร์ เฮ้ยประตูเปิดเอ้าทำไมประตูเอ้าประตูไม่เปิดครับผมเอาชิบหายแล้วหนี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  เอ้า ทำไมมันดึงเลยวะ เพราะมันดึงบังคับตายเลยครับผมทุกคน คือเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะเห็นไหมแล้วมันมันดึงภาพออกไปทางนู้นเลยครับผมถ้าเราไม่ออกก็เรียบร้อยนะ <laughs> กระโดดมากี่รอบแล้ววะเนี่ย จะสี่สิบห้าสิบรอบได้แล้วมั้งเงย ทำไมมันมันไม่เจอแจ็คเลยวะหรือทฤษฎีพี่แบบผิดพลาด ไม่เคยกระโดดหาเจ้ารัดสองรอบแล้วมันมันเจอแจ็คไงตู้เดียวกันนี่แหละเฮ้ย <laughs> บทจะมาก็มาเฮ้ยโอเคครับผมเจ้าแจ็คเนี่ยไม่สามารถจับได้นะครับผมก็คือมันไม่กลัวไม้กางเขนแล้วว่าง่ายๆโผล่มาให้ตกใจเล่นๆ ห้องที่ยี่สิบอาจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมยี่สิบนะเฮ้ยเอาโอ้โห ในที่สุดก็เจอนี่วนมาสองรอบเลยนะเนี่ยไอ้สมิตตี้เนี่ย ไม่สามารถจับได้นะผมอันนี้รู้อยู่แล้วนะฮะแต่มันทำให้ดูไง ได้ไหม เออมองเห็นเนี่ยเราใช้ไม้กางเขนกับมันได้ไหม ลองลอง ไม่ได้ว่ะ หาเรื่องนะเราอะ <laughs> ลองเฉยๆครับผม เจ็ดสิบ มาว่ะ กลัวที่ไหนอะมาดิรู้ว่ามันใช้ไม่ได้อยากลองเว้ยมา เต็มกราฟ <laughs> กิ้งหายไปเลย ร้อยยี่สิบสอง มันมืดแล้วเนี่ยทำไมรอบนี้มันหายไปไหนหมดวะร้อยยี่สิบสาม เฮ้ยมันหายไปเลยนะ มัน <laughs> เปิดไฟฉายไม่ได้เอ้ย ฮัจ้า เอเก้าศูนย์ใช้ไม่ได้นะผมเจอแล้ว หนึ่งสามสาม มืดจัดเลยยังไม่ถือไฟฉายนะเดี๋ยวเจอเอาเรียบร้อยเอาวิ่งวิ่งเดี๋ยว ไอ้วิ่งผิดทางทางไหนวะโอ้ยเราตั้งใจจะหนีมันนะเนี่ยไม่ทันแน่เลยว่ะ โอ้ยเรียบร้อยครับผม เอ หนึ่งสองศูนย์ ก็ใช้ไม่ได้นะผมจริงๆในห้องนี้ตัวไหนก็ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นนะผมแต่เรามาทำให้ดูเนาะ จะซื้อไม้กางเขนนายแล้วนะนายกลัวไหมอ่ะ <laughs> จะกอบบินนายกลัวไหม ไม่กลัวเหรอไม้กางเขนนะเว้ยเจ้าบ๊อบ กลัวกันไหม พระเจ้าไม่มีใครกลัวเลย <laughs> ก็แน่นอนนะผมถ้าเราเห็นใน YouTube เนี่ยอันนั้นเป็นของแฟนเมดที่เขาทำขึ้นมาเนาะแต่จริงๆโดยรวมจริงๆพี่ทำมาหลายรอบแล้วมันไม่ได้กลัวนะผมพวกไม้กางเขนอะไรอย่างนี้เนาะเป็นคนขายคงไม่กลัวหรอก